ถ่ายโซเชียลทุกคน ไปแล้ว ขอถ่ายรูปด้วยนะ ได้สิ
ทำไมคนอย่างเธอถึงมีทุกอย่าง ถ้าชีวิตมันไม่ยุติธรรม ฉันจะทำให้มันยุติธรรมเอง
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ใครเป็นคนทำเนี่ย ทำไมต้องทำแบบนี้กับหนูด้วย
เอ้า ลูกพลอย ลูกพลอยเป็นไรลูก ร้องไห้ทำไมอ่ะ
พ่อดูสิ มีคนทำแบบนี้กับหนูอ่ะ ใครไม่รู้
เฮ้ย ใครมันทำแบบนี้กับลูกพ่อ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพ่อจะหาตัวคนทำมาให้ได้ รับรอง แกไม่รอดแน่
ครับ ครับ ขอเวลาไม่นานครับ คนทำคือเพื่อนลูกสาวคุณเองครับ เป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง
ตำรวจ
สวัสดีครับ มีอะไรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรับใช้ครับ
คุณตำรวจครับ พอดีผมมีเรื่องจะมาร้องเรียนครับ คือลูกสาวของผมเนี่ยถูกคนนำไปตัดต่อเป็นเว็บพนันแบบนี้นะครับ
อ๋อ แบบนี้นะครับ พอจะทราบไหมครับว่าเป็นใครครับเนี่ย
เป็นเพื่อนของลูกสาว
เป็นเพื่อนลูกสาว รู้จักกันดีนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะรับเรื่องไว้นะครับ แล้วจะดำเนินตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม มีใครอยู่บ้างครับ สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชัยปราการนะครับพอดีมีคนไปแจ้งความร้องทุกข์ว่าลูกสาวคุณได้นำรูปภาพเขาไปตัดต่อ แล้วเอาไปลงในเว็บพนันครับ ซึ่งเป็นความผิดทาง กฎหมายอาญาครับ ครับขอเรียกลูกสาวให้ผมหน่อยครับ
ครับผม เมเมมาหาพ่อหน่อย
เดี๋ยวผมเชิญตัวน้องและผู้ปกครองนะครับ ไปสอบสวนที่สถานีตำรวจนะครับ เชิญครับ ส่วนคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่ความผิด ส่วนบุคคลนะครับ เป็นความผิดที่อันยังยอมความได้นะครับ ผมจึงอยากให้ผู้ปกครอง นะครับ ทั้งสองฝ่าย คุยกันนะครับไกล่เกลี่ยกัน ว่าจะดำเนินคดีหรือว่าจะยุติการดำเนินคดี นะครับ
เอาเป็นว่า ผม ไม่เอาเรื่องแล้วกันนะครับเรื่องนี้ คืออย่างนี้นะหนู การที่เรา ทำผิดเนี่ย แล้วมีคนให้อภัยเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ผิดนะครับแต่ว่า ลุงก็ไม่อยากให้ เด็กคนนึงเนี่ยต้องหมดอนาคตเพราะการทำ เรื่องอะไรไปแค่อารมณ์ชั่ววูบแบบนี้นะครับ
ผมขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับที่ไม่เอาความผมกับลูกสาวผมครับผมเดี๋ยวผมจะคอยอบรมสั่งสอนลูกสาวผมให้อยู่เลยครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้อภัยหนู